ดีแล้ว
ต้มผักหวานใส่
อ่ะชิมอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวชิมอีกรอบหนึ่ง
ใส่เอ่อ
อืม
ดักแด้ อ่ะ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 
เดี๋ยวชิมอีกรอบหนึ่ง
ชิมแล้ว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  ชิมแล้วเออเออเออ
กินกินกิน้
โอ้ โอ
อ่า
เป๊ะโอ้ย
โอ้
ต่อไปขั้นตอนการ
แซ่บ
แซ่บ
ยกยกยก
แซ่บมาก
น้ำลายไหลน้ำลายไหลเอายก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 
ยกแบบไม่มี อ่ะยกยกยก
เป๊ะแล้วนะฮะอร่อยมากนะฮะแกง่ผักหวานใส่
นี นะคะ
โอ้โหดูหม้อครับดูหม้อ
ดักแด้นะฮะ ระวังหม้อร่วงนะฮะระวังหม้อร่วงนะฮะ
โอ้ย
โอ้ยสีสวย
คุณนวลสวัสดีค่ะ
สีสวยมากนะฮะสีสวยมาก
เอาทุกกล้องทุกกล้องเอาทุกกล้องทุกกล้องทุกกล้อง
โอ้ยสีสวยสีสวยสีสวย
โอ้โหสีสวยมาก
โอ้น้ำลายไหล เอฟ ซีน้ำลายไหลเด้อ
มามามาคราวนี้มาเตรียมตัวนี่เรามา
อ่า อ้าวต่อไปเขาก็จะนั่งกินข้าวกันแล้ว
มา
แล้วเราจะนั่งกินยังไงถึงจะพอเนี่ย
เอายกออกมาไหม
ต้องยกออกมา
ยกออกมาเคลียร์พื้นที่
เออยกแค่ออกมาไหมเออเคลียร์พื้นที่ค่ะ
เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่
ที่ ยกแค่ออกมาเนาะ
ครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยวขอตั้งกล้องไว้ก่อนนะทุกคนนะฮะ เอฟ ซี ที่
อะไรที่ใช้แล้ว
อ่ายังไม่ทานข้าวเช้านะต้องขออภัยอย่างยิ่งนะที่ทำให้เห็นแล้วน้ำลายไหลนะฮะ
เออที่เดินอยากอยากกินด้วยกับเราเนาะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดแอนไปเอากับข้าวมากินด้วย
อาบานกเดี๋ยวกินด้วยกันบ่าเนาะเดี๋ยวจะยกของออกไปเลย
ครับ
อะไร
หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้
เออเราไม่ได้เราไม่ได้เอาปลามันมาอุ่นเลยอ่ะ
เอาปลามาอุ่นพี่เฟื่องเอาปลามาอุ่น
เอาไปป้าไทยบ้านไปเอามาเลย
โอ้ลืมไปเอาปลามาอุ่นเร็วเร็ว
มา มันบานกมา
ป้าไทยบ้านไปเอา
กำลังมีทาน
แล้วก็ไอ้นั่นด้วย อะไรอ่ะเล็กเล็กตรงต้นไม้อ่ะเอามาเลย
แกงอะไรอ่ะ
เหล็กย่างเหรอ
แกงผักหวานค่ะ
โอ้ยนึกว่านึกว่าแกงผักคอ
แกงผักหวาน
นึกว่าแกงผักคอ
โอ้นึกว่าแกงผักโอ้มีปลาคอ
อืม เดี๋ยวจะร่วงอ่ะ
นี่ มา
เอานกยก
อันนี้อร่อยนะลุง
มา มา มานกมา
เอานกยกเร็ว
มานกเร็ว
มานก นก
เดี๋ยว
เมื่อใดทีในไอ้อันนั้น
เธอมาทางนี้ เธอมาชิดนี้เลย
หา ไปหาปลากดมาขายนะ
จ๋า คะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ใช้ค่ะมาเลยค่ะป้าซอ
ตอนนี้นะเรา
ชิดนี้เลยพี่หนูนาชิดนี้เลย
เอาปลานกชิดเร็วเออ
เอามาชิดเลย
อาหารเช้า แกง
ลมพัดลมพัดขยะเข้า
แกงผักหวานใส่ปลาไหลใช่ไหม
ค่ะใส่ใส่ดักแด้ค่ะ
ดักแด้
ใส่ดักแด้
ค่ะ
เป็นยังไงอะดักแด้
เดียวเร็วเทนเทน
พี่หนูนา
ตัวดักแด้เป็นยังไงบ่าวนก
นอนนะนอน
เป็นหนอน ไหนไหนไหนหนอน
มาแล้วใส่นอนใส่นอนน้อย
หนอนน้อยเลยเหรอ
ค่ะ
นอนน้อยเหรอ
ค่ะใส่นอนน้อยค่ะ
แล้วจะกล้ากินบ่เป็นหนอนอ่ะบ่าวนก
แค่ไหนแค่ไหน
แซ่บหลาย
ค่ะ นี่มาแล้วค่ะ นี่พี่พี่พี่ดู
โอ้เรียกพี่เลยเว้ยเอาบัญชีเบอร์บัญชีมา
นี่ทุกคนดู
พี่พี่ดู
โอ้โห
โอ้โห
นี่นะครับแกงผักหวานใส่ดักแด้นะฮะ
ไม่ใช่หนอนน้อย
เกี๊ยวผักหวานใส่นอนน้อยค่ะ คุณเองอ่ะ
เขาเรียกดักแด้นั่นเองนะครับ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าไวอาก้า
ฮะไวอาก้าเหรอ
เนาะ
ใช่
เนี่ยนะ
เออขอโทษ
ดักแด้
งั้นหนูต้องซื้อทุกวันนะ
<laughs> ซื้อให้พี่ต่อเหรอ
ดักแด้
ต้องแกงให้พี่ต่อกินทุกวัน
กินห้าตัวนี่เสดิร์ดเลยล่ะ
คึกเลยเหรอเสดิร์ดเลยเหรอ
เสดิร์ดเสดิร์ด
โอ้โหอ่ะ
มาค่ะ เดี๋ยวก็แจกวองก่อน
โอ้มะเขือมะเขือ
นะฮะ
อันนี้เขาเรียกว่ามะเขือเหี่ยว
เกลือ
นะ
ใช่ เหนียวแล้วเหรอนี่กินแน่
เออถ้าผู้ชายถ้าเขาเรียกว่ามะเขือเหี่ยวนี่ก็หมดเลยนะครับ <laughs> เอา มาแล้วร่วมแจมมาแล้วยูทูบเบอร์ช่องใหม่กำลังมาแรง
ช่องไหน
ช่องเอาข้าวดิบจะกินยังไงล่ะยาย
อ้าว กินยังไงล่ะไม่ได้ ไม่ได้ให้เอามากินจะเอามานึ่ง
อ้าว
ให้เอามานึ่งไม่ได้เอามา
โอ้โหนี่นี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
กิน
แมงวันแมงวันบ่าวนกมาไล่แมงวันแม่
เอาน้ำอ้าวลุยเลยค่ะ ลุยเลย
เอาตักตักตักอ่ะเอาบ่าวนกตัก
เดี๋ยวเอาเอาที่มาทางนี้ก่อนเนาะ
มามามากินข้าวกันเด้อ
ตักตักตัก
ย้ายไปค่ะย้ายไปก่อนนี้ก่อน
ยายไทยบ้านมาตักหลังบ้าน
ยายตักเลยตักเลย
ยาย มาตักไป
เออช่วยอันหนึ่งอยู่นู่นเออ
ใส่ถ้วยเลย
ผักหวาน ทำไมเขาต้องเรียกผักหวาน เออ
ฮะ
เพราะว่ามัน
ทำไมเขาต้องเรียกผักหวาน
มันอาจจะรสชาติหวานหรือเปล่า
มันเวลามันสุกแล้วมันกลมกล่อมมั้งมันหวาน
อืม
กลมกล่อม
กลมกล่อมค่ะ
โอ
มันหวาน้นะ
ค่ะเวลามันสุกแล้วมันจะหวาน
แม่นบ่ผมว่ากินดิบมาหวาน
ตอนยังไม่สุกมันก็มันมัน
เฮ้ ย
นะตักสามถ้วยเลยคนละจุดคนละจุดจะได้ไม่ไม่แย่งกัน
หอมด้วย
ตอนยังไม่สุกมันก็มันมันพอสุกแล้วมันก็หวาน
อันนี้ อันนี้จะมีอะไรนะ ไวอาก้า
มาคนนี้
เต็มถ้วยเลย
ไปกล้าเต็มถ้วย
มา กินกินด้วยกัน
ใช่โอ
น้ำลายสอเลย
้
อืมหอมมาก
ทานด้วยกัน
เอามาซดดิ
เอาเลยครับ
คุณเองทานด้วยกันค่ะ
ค่ะ
อืม โอ้ยลูกโดดก็มา
ซดมาซด
แมน
มีทั้งพริก ลูกโดดนะฮะหอมแดงทุบนะครับ
เอายายจะทำอะไรใส่โคกอีกอะ
เอาอันนี้พบยังไม่ได้ล้างก็
โอ้ค่อยนึกว่าเจ้าจะตำไข่
<laughs>
คนคนไทย
คนไข่นะ คนไข่ คนไข่
อ่ะดูใกล้ๆนะฮะ เอฟซีมาดูใกล้ๆนะฮะนี่นะครับ
ข้าวเหนียวจะล้นกระติบ
ค่ะ
ข้าวเหนียวล้นติบเลยนี่
ค่ะ
นี่นะ